โรงเรียนบ้านเหล่าหญ้า ตั้งอยู่ที่ 193 หมู่ที่ 13 ตำบลแคมสน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต 2 โดยมีนายบุญแทน บุญแสน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 34 คน ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 30 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวม 1 คน นักการภารโรง 1 คน มีนักเรียนจำนวน 680 คน ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านเหล่าหญ้าได้นำรูปแบบบริหารจัดการ ลาวยาโมเดล มาใช้ในการพัฒนางานด้านต่างๆ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลและเป็นที่ยอมรับในด้านต่างๆ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้พัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และได้รับการยอมรับ 3 ปีต่อเนื่องดังนี้ 1. รูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาในปี 2564 ถึง 2566 2. รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ 3 ปี ต่อเนื่องปี 2565 ถึง 2567 ด้านครูได้รับการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ได้รับรางวัลด้านครูผู้สอนอย่างต่อเนื่องดังนี้ 1. นางสาวสิริจันทร์ ภักดีโต ครูผู้สอนนักเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รายวิชาคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. นางสาวทิพาพร เมฆประยูร ครูผู้สอนนักเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน รายวิชาภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2565 3. นางกัญญาภัค ทักคุ้ม ครูผู้สอนนักเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน รายวิชาภาษาอังกฤษ สูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2565 ด้านนักเรียนได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับรางวัลการแข่งขันทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ดังนี้
1 รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน การประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ ประเภท นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 3. รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน Reading Test RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2564 สูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละ ระดับประเทศ 5 ปี ต่อเนื่อง ปีการศึกษา 2560 ถึง 2564 อยู่ในระดับดีมาก
สวัสดีครับคุณครูครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษณพงศ์ครับ วันนี้ผมจะมาอ่าน บทที่สองแม่ไก่อยู่ในตะกร้า กันครับ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ
จากรางวัลต่างๆ ที่โรงเรียนได้รับ เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการในรูปแบบ Lao Model โดยใช้ระบบการนิเทศภายใน ในการขับเคลื่อนแนวทางการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพ